ไปไป
เห็นแล้วครับ
มาเปิดกันค่ะ เฮ็ดหยังให้ตั้งใจ ให้หูจักหน้าที่ตัวเอง บ่แม่นปล่อยปละละเลยแม่นบ่เรื่อง
ครับ
ถ้าจะตัดก็ตัดไปเลยไม่ยากเนาะ พ่อพูดอย่างนี้นะ อันนี้คือพ่อบอกว่ามันมาคู่บอกนะ แม่นบ่
ครับ
ใครมีธุรกิจการงานอะไรก็ไป ไม่ยุ่งยากไม่เป็นไรเนาะ ทำบุญใช้ตรงเลยใช้ตรงเลย ใครแก่ทำบุญมาทำบุญใช้ตรงเลย ทางแม่ครูใช้ตรงเลยไม่ต้องยุ่งยากพ่อรับรู้หมดนะ เพราะว่าพ่อกับเป็นร่างของนี่แหละนี่แหละนี่แหละร่างคือหนัง การว่าการจำคือหนังคือไผ่ เป็นอย่างพ่อถือว่ารับรู้ เป็นเพราะอะไรพ่อถึงจะไม่รับรู้ล่ะลูก ผู้ใดคัดท่าถึงบ่คัดท่าถึง เป็นหยังพ่อถือบ่หู การเหตุการทำการกระทำของลูกหลาน พ่อรู้หมด บางคนตัวอย่างผู้ขาชัดท่ากระโดดกระเยื่อทำบุญกระโดดกระเยื่อคือบ่ได้ มันบ่ได้ท่านชื่อท่านใดมันต้องรอเวลา เพราะว่ายังบ่ถึงคิวพ่อก็ยังบอกว่ายังไม่ถึงคิว แล้วพ่อเกิดห่วงนะ ถึงเวลา พ่อจะพักให้เอง พักจากคือบ่ได้ จากคือได้60 บาท ได้90ฝุ่นนะเรื่อง
ครับปู่
งานมาเปิดกันข้าง เพราะฉะนั้นลูกหลาน ให้คิดให้ใจตรง ก่อนคือออกเดินทาง ก่อนคือตัดสินใจ ให้รู้จักที่มาที่ไป ว่าเรามาจากไหนเนาะ
จ้ะ
ว่าเราเป็นใคร เราต้องมีจิตสำนึก จิตสำนึกเนี่ยคือความสำคัญเข้าใจบ่ให้รู้บาปบุญคุณโทษให้รู้จักคุณครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาผู้เพิ่นพาเฮาไง เราต้องรู้จัก <coughs> ด่าอะไรอยู่
ครับปู่
เสียงมันอยากแหบกันหน่อยดิ เพราะฉะนั้นต้องหมายข้อ <coughs> กลางคืนนะเริ่ม
ครับปู่
มาเข้มถึงว่า <coughs> มาเปิดกลางคืน พ่อขนาดพ่อจางคือว่าท่านจางลูกอย่าตั้งใจเขียนคักเด้ออันนี้คืออาแฮม
ครับ อาแฮม
มันเป็นแค่นั้น เพราะฉะนั้นพ่อให้สติแล้วก็ให้ปัญญาลูกนั้น ไม่ใช่พ่อกิ้วโกรธอะไร ให้สติสำหรับคนที่คิดบ่ได้ ไปบ่เป็น บางคนความรู้ท่วมหัวก็ยังมีแต่เอาตัวไม่รอดก็มีหลายบุคคล บางคนก็ว่าตัวเองเป็นผู้รู้ไม่รับฟังคนอื่น แต่เมื่อถึงเวลาสิ่งที่คุณรู้นั่นแหละจะทำลายคุณเอง รู้มาก ผลสุดท้าย นั่งเข่าเรื่องบ่าคือจะแจ้งเพื่อนเรื่องบ่าเรื่อง
ครับปู่
กอดเข้าไห่เรื่องบ่า กอดเข้าไห่กับมือเรื่อง อยากฟังว่าเพื่อนกอดเข้าไห่เรื่อง
อยากฟังอยู่ครับ
บ่น่าถึงรอ มั้งเนาะออกพรรษาอาจจะได้ฟังลึกกับได้ฟังให้พรรษาก็ได้
ครับ
กอดเข้าไห่
เป็นหยังก็ได้กอดเป็นหยังก็ได้กอดเข่าให้ปู่
มือแน่เรื่อง คนเฮาบ่มีความทุกข์บ่ได้กอดเข้าไห่เรื่อง ขั้นถือเลขก็คงจะบ่ได้กอดเข้าไห่ ขั้นสมหวังก็คงจะไม่ได้กอดเข้าให้เนาะ
ครับปู่
ขั้นดีใจ ก็คงจะบ่ได้กอดเข้าให้คำว่ากอดเข้าให้มือร้ายประเด็นเรื่อง
ครับปู่
เสียใจ อกหักซึ่งคือคาดหวังไม่ได้สมความตั้งใจ เลยกอดเข้าให้
ได้โชคหลายดีใจหลายได้กอดเข่าให้
อันนี้บ่แม่นเรื่องคือชนะเรื่อง คือหวังจากคือความหวังตั้งใจไว้หลายๆพังทลายเรื่องพังเจ็บไร
ครับปู่
หัวใจอ้าว
<chuckles>
ไอ้บักนึกมันร้องอ่ะ
ครับ
คือคนกินความหมาย หัวใจอายราลอย อันเกลียมเสียงพอคือบ่มวนคือเขา
ครับ ปู่บ่ค่อยได้ร้องครับ
ทิ้งความหวังการรอคอย ไอ้แม่คู่ก็คือเป็นร้องเพลงเป็นรูปห้าพ่อร้องคือว่าคือแม่คู่
<chuckles>
ทิ้งตั้งใจเรื่องจริงเรื่องเรื่อง
ครับ <chuckles>
ทิ้งความหวังการรอคอย เก็บกำมาเชียร์หน่อย พอแห้ง ข่อยว่าถึงเอาเรื่องมันคือบ่ม่วนกระโดดคือเรื่อง
ม่วนอยู่ครับปู่
บัดนี้งามเงากับถึงม่วนกว่านี้เนาะ
ครับปู่
อันบัดนี้มาว่าอีหยังก็เก็บความเหงาบ่
ครับ เก็บ
เก็บความเหงา
เก็บหลายเด้ปู่
เก็บไว้เรื่องมันว่าค่าๆไหมก่อนเงินเกินเงิน
ครับ
เก็บความเหงา
ไหม
ครับเก็บหลายเด้
มานั่งเศร้าเฝ้าไว้
นี่ปู่
เก็บความเหงามายังเฝ้า
เฝ้าไว้
มายังเข่าว่ะ
มานั่งเศร้าเฝ้าไว้
เก็บความเหงามายังเข่าเฝ้าไว้ จากมือนี้เป็นแล้วไงบ่เป็นจะรู้นะ
อยู่
<laughs> นี่คือคนร้องเพลงบ่เปิดเราอยู่เนาะ
ครับปู่
แต่ว่าการเต้นพอได้ทุกรูปแบบเดี๋ยวคือมาแข่งบ่บักนี่ก็มาแข่งพอเด้อบักยิ้มก็มาแข่งพอเด้อบักเขียนเอกบักชักดีๆก็มาแข่งพอเด้อแพ้พอมั้งขั้นได้เต้น
สู้ปู่บ่ได้ดอกครับ
แต่ว่าการร่ำนี่พ่อขอน้อมแพ้ให้มาครูเลยเนาะ
ครับปู่
มันว่าบ่มวนคักแน่แต่ว่าเขาร้องมันคือมวนเจ้ะ
แต่ปู่แหล่ม่วนเดะล่ะปู่
แหล่ว่าจังไหนเอิ่ม
แม่น แม่นปู่
เออ ปู่แหล่
วันหนึ่งอันนี้จังบ่เทียงมันทั้งคานบ่ตั้งเครื่องอันนี้จังบ่เทียงแค่แปรปืนอยู่บ่
ป๊าด พู้นน่ะปู่ <laughs>
คนเกิดมาแล้วกะเท่าเนื้อกะเหี่ยวหนังกะเงาการเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือบ้านก็คือเราเอื้อมาม่วนมาเอื้อม
ม่วนอยู่ครับ
อันนี้พ่อชนะ
ครับ
ว่าเป็นห้อนเสียงกับเป็นเรื่อง
ครับปู่
การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมือเป็นยังไงว่าเป็นบ่
บ่จ้ะปู่
<laughs>
ให้ลูกให้ง่ายกว่า
งั้น
จ้ะปู่
หัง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 คืออย่างร้องเนาะ
<laughs>
หางหังมาคือคืองูเฮาโอ้ตายตายให้เรื่องเหียนเรา
<chuckles>
บ่ได้หรอกลืม
ครับ
บ่ได้ขึ้นหาเขาได้มือ
<laughs>
นี่แหละเสียงคนมันผิดกันอยู่ลืม
ครับปู่
บารมีแตกต่างพ่อก็ได้เปรียบเทียบให้ฟังว่าเสียงคนพ่อสวรรค์คนมามันไม่เหมือนกันเราอยากเป็นเช่นเขาแต่เราเป็นไม่ได้นะเป็นงั้นคนแขกเป็นขึ้นมาคู่คือกันกูอยากดัดเสียงได้ขึ้นมาคู่เด้กูคือดัดเสียงไม่เห็นมาลูกไม่คือลูกกันคือได้เพราะว่ามันเป็นบารมีแต่ละบุคคลมันอธิษฐานจิตมาไม่เหมือนกันแล้วการปฏิบัติมาก็ไม่เหมือนกันการปฏิบัติการเชื่อมโชคลาภแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ว่ายิ่งใหญ่บางองค์ก็เอาชุดหนึ่งชื่อหนึ่งบ่ได้เพราะอะไรบารมีแตกต่างกันเพิ่นบารมีอีกแบบหนึ่งแม่ครูบารมีอีกแบบหนึ่งเข้าใจกัน
ใช่แล้วครับ
แต่ไม่ขัดแย้งกันนะโยมบ่ได้ขัดแย้งกันครูบาอาจารย์เพิ่นจะ ไม่พูดใส่กัน ถ้าของจริงนะ
ครับ
เข้าใจนะ
ครับผม
ถ้าเป็นของจริงจะบอกว่าให้กัน คือองค์คือใครคือว่า คือองค์เพิ่นอยู่เพียงแต่จิตมนุษย์นี่แหละชื่อว่าให้กันเนาะ ให้จิตแท้เพิ่นบ่ว่าเรื่อง
ครับปู่
ถ้าเป็นจิตเทพใช้คือว่าจะไม่พูด แต่ถ้าเป็นของมนุษย์มนุษย์ทุกแขนจะยางถึงนะลูกเนาะ ความอิจฉาตาร้อน ความมักง่ายไฟสูงความระโมบโลภมาก ความบ่มือถึงมือทำไม่มุกน้อยใจ ความเอารัดเอาเปรียบอยากถึง อยากได้ อยากเอาของคนอื่นมาเป็นของกับของ ความระโมบโลภมาก ไม่มีการเสียสละ คนที่เสียสละและจิตเมตตาสูงคนนั้นค่อยจะได้ สิ่งที่สำคัญเพิ่นประทานมาเด้อเด้อ
ครับปู่
เราคือจะยื้อคือเนื้อเกินไปถ้ามือเงินร้อยล้านพันล้านตายไปก็เอาไปไม่ได้ เอาไปนั่งบ่ได้ลืมเขาคือเมื่อร่างกาย
ครับปู่
เงื่อนก็ยั่งเกินครึ่งรู้ดอกแต่ว่าเหลือแต่ลูกลูกเอาไปขายเมื่อ เอาไปนั่งบ่ได้จักอย่าง มีความดี มีความดีคือดีทำมือ บารมีที่เฮาเหลืออยู่เนี่ยเป็นคนเฮาได้สร้างได้ก่อสร้างวัดว่าอารามคุณนำบอกอทราสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อผู้พุ่มภายหน้าเฮาสิได้เรื่องบาดใจเกิดอยู่ได้เรื่อง
ครับปู่
ไปเรื่องนิพพานด้วยตนเอง ผู้ใดคนมันเฮ็ดบ่ได้หรอก เมื่อแต่พระหาได้เที่ยวปฏิบัติอยู่กันยังว่าบ่ได้ หาคนก็อยากงาม อือมืองาบุญยากรรมมืองามาขอเรื่องมาว่ากันไง
อืม <chuckles>
บ่ได้สำคัญนอนพระก็ได้ ลูกข้างทองเนาะให้ผู้อื่นว่าด้วย ว่าก็บ่ได้เลย มาเปิดกับค่ะ
จ้ะ
การปฏิบัติมันแตกต่างเด้อเด้อ งานรักจิตใจของมนุษย์ งามมือโอกาสงามบ่ทันตายมือละงามมือลมหายใจรู้จักมืออื่นจะสิงามเป็นคนบ่กับบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
ผู้ละคนเบาแวะแวะอยู่ มันเปิดกันค่ะ ไปนอนรับตายกับมือคนละคนคือรถออกไปเขาเหยียบตายกับมือ มาเขียวอีหยังมาเขียวร่างหมอดูว่ากู90 ปีกูจะถึงตายว่าฉันยืม
ครับ
90ตายแค่แน่นอนว่าฉันเดี๋ยวนี้กูฮดแต่อายุ17นึงว่าฉัน กูจ้างกูบ่ตายว่าฉันพุ่งน่ะกูสิรอ90กูจะถึงตาย ขี่รถไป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 รถ10 ล้อเหยียบตายเองแข็ง17น่ะนะบ่ฮ้อน90ตายข้ามน่ะ
ตายเลย
ไปเชียร์หมอดูหมอ จังซั่นแล้วมันเสียงมันแน่นอนกระโดดกระเดือกคืออีหยังกระเดือกก็คือแม่งบอก
ครับปู่
ง่ายไม่โอกาสกระเครียดไปกูยุ่มคือรอคือหยังคลิปเก็บปีกูจ้างกูว่าจ่ายหมอดูช่วงกูว่าเก้าคลิปเก้าคลิปกูจ้างคือจ่าย ขี่รถไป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 ออกไปนะรถคลิปรอเกือบตาย ตายคลิปเก็บจักบ่
รถ
ได้ตายเก้าคลิปไปยืม
ครับ รถสิบล้อเหยียบตาย
เขียนยืม
<chuckles>
มันเป็นจังขัน
ครับปู่
เพชรอีหยังมันก็ต้องมือบวกมือบาทยืมโอ้ยบ่มันคือมาเว้า คือได้ยืมเว้าเสียน้ำลายคือได้
ครับปู่
คืองั้นมันเป็นเงินเป็นทองเขาคือนั่น อีหยังมันว่าจากเขาคิด มันก็จะได้เกิดขึ้นขอว่าจากเขาคิดนี่ละ มันก็ได้เฮ็ดได้สร้างก็นี่
ครับปู่
บ่มันว่าสิรอตั้งแต่เก้าคลิปเก้าคลิปกูห่ะ คือตายเจ็ดคลิปก็ตายได้ คลิปเก้าก็ตายได้คลิปเจ็ดแค่ตายเร็ว
17แฮ่งตายเร็วบ่ปู่
ตายเร็วก็คือโลกไปไปเขาอยากว่าเงินอ่ะ
ครับ
จังซั่นแหละ จะมารอตายอีหยังรอเก้าคลิปอยู่ บ่จะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกูทว่า รถกับบ่กล้าเหยียบกูเด้อเพราะว่าหมอดูช่วงกูเก้าคลิปว่าซั่นว่าบ่งบอกประมาทชีวิตนั่นน่ะเป็นหยังจังพากันประมาทแต่ดอกกับชีวิตแม่นบ่
ครับ
กับเฝ้าเฮ็ดเฝ้ากินเฝ้าทานย่ามมือร่มหายใจมันบ่ไม่งานว่าการบุรคนว่ากูก็จะเฮ็ดกู มาห่วงแค่พอหรือว่า มันบ่เหมือนกันค่ะ จิตใจเฮาน่ะเป็นชิ้นเป็นคำบ่ นั่งสวดมนต์ดูเฮือนก็ได้บุญเด้อเนาะ
ครับปู่
ด้วยเรื่องอธิษฐานมือนี่บ่มือเด้อกูบ่มือเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนั่งสมาธิอธิษฐาน โอ้เงินคือข้าวคือน้ำก็บ่มือก็เรียกแต่มันคือเป็นไปทั้งค้างก็พุทโธพุทโธโดนเติบ ปิ๊ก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  คุณตา คุณตาทองมาอยู่ไหม ดู ขันงานลงไป ลูกเขาฝากชนะนัดมานะเนี่ย โอ้50,000ป้าชื่อของมันบอกเรื่องพอตัว50,000ได้คือไงบอก
50,000บ่ปู่
ได้เงินมา50,000จะมาคือมาแข่งนะเรื่อง
ครับปู่
มาจากคนเฮา อย่าคิดว่ามันบอกมือเรื่องเด้อ
ครับ
มือนี่บ่มือมืออื่นอาจจะมือว่าลูกเต้าบ่สนใจ หาได้เถื่อเขาอาบไว้ เขาไว้แค่เครื่องไผ่เครื่องไผ่แต่ว่าเครื่องไผ่ อีพ่อไปกดเอานะอีพ่อไปขึ้นเอานะเท่านั้นนะ ลูกโอนลูกบ่มาเขาบ่เอิ่นโอนเนาะ ลูกปากไปทางธนาคาร50,000 บาทก็คือแล้วลืม
ครับ
จากว่าถือว่าได้คือเด็กค่ะ นางพุทโธพุทโธตั้งสติและปัญญา มันก็เกิดขึ้นได้เรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง คือคักคือเพิ่นก็มองเห็นดูเด้อเพิ่นบ่ปล่อยให้ตายเพราะคนทำดี แต่ว่าสำหรับพวกทำชั่วมันคือตายเรื่อง บ่ได้ตายดีพร้อมมาเรื่อง
ครับปู่
ตายแบบทรมานทุกข์เข็ญเบื้องหายน้ำกองหรือ ตายตายอย่างกบอย่างเขียดตายแบบรักษาบ่ได้มาเรื่อง
ครับ
ชุ่มทำความบ่ดีน่ะ ชุ่มกับเป็นเปรตนั่นน่ะ มีหลายเรื่อง เป็นเปรตเป่าวัดกับมือ นี่แหละเป็นน้ำเพิ่นไปวัดไปว่า ชุ่มบ่ได้ไปพุทธไปเกิดเนี่ยเฮ็ดผิดกับวัดกับว่าเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละเป็นน้ำจังผีเป็นผีเป่าวัดด้วย ชุ่มเป็นเปรตเป็นผีเป่าผีโพ่งด้วยฮะ ชุ่มขาพ่อตีแม่ แล้วก็ชุ่มบ่ได้พุทธได้เกิดชุ่มเป็นเปรตชุ่มเอาของวัดของว่า ชุ่มเอาเนี่ยว่าอนุญาตชุ่มเฮ็ดผิดศีลผิดธรรม กลายเป็นเปรตเป่าวัดด้วย ผู้งาผู้ยิ่งกับเฮ็ดผิดแก่ผู้ชายกับเฮ็ดผิดแก่เรื่อง
ครับปู่
ห้องโหยหวนงำวันศีลวันพระน่ะ แล้วก็มาขอชวนบุญฉันด้วยว่ะ ผู้ใดปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมได้เขาก็ขอชวนบุญเริ่ม
ครับปู่
ตายไปมาขอชวนบุญเขาก็คือได้เขาได้เด้อเนาะ ก็งามเป็นมนุษย์ก็พากันเทื่อเด้อพากันสร้างความชั่วมันก็เปิดนั่นแหละแม่นบอก ปากท้องหูเข็มคือกินหยังได้วะ อยากกินอื้อหยังกับเขาได้บ่หูเข็มเรื่อง แต่น้ำเขายังดูดเขายากอยู่คือบ่คักๆเด้อเรื่องว่ามันหลอดน้ำแข็งนี่
ครับปู่ <chuckles>
เข็มกับเข็มเบอร์น้อยๆ เพราะมันเบอร์รุ่นจัมโบ้เรื่อง นั่นแหละคือโอ้ยคือกับทรมาน เปิดกับพุ่งยังไงมันบอก
ครับ
ปากท้องหูเข็มแขนเงาๆขาเงาๆอยากกิน กินยังก็กินบ่ได้ ถูกทรมานเรื่องทรมานกาย บ่ยอมตายเลยเปิดนั่นล่ะ ฟังดูหันล่ะมันยาก นี่แหละไปทำบุญเขาวัดเขาว่ามันจักไปว่า พ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ผู้ใดถือบ่มือญาติถือบ่มือตระกูลรุ่งขาเพิ่นก็ว่าไปแต่มารับตอนที่เพิ่นสวดนั่นล่ะ ได้รับไปก่อนนั่น ต่อไปก็ทรมานคือเก่า เป็นผีเผตเฝ้าวัดนั่นแหละ ผู้ใดพ่อคิดได้เนาะผู้ใดมือสติปัญญา ก็จะไปคิด แนวบ่ดีแนววัดแนวว่าเด้อลูกเด้อคือได้เพิ่นห้ามก็จะไปคิดเด้อน่าขายเหี่ย
จ้าปู่
ก็ไปกระดึกกระไร ก็ไปหาใช้เสียบักกระแรง น้ำวัดน้ำบ้านน่ะบ่ดื้ออุจักหุ่นจักฮอแล้วผู้งามผู้ยิ่งก็ได้
จ้า
อุจากตาอุจากตา แม่นบอก
จ้าปู่
แม่นหรือว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
มาให้มาปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมบ่มันไปโชว์ร่างกายรู้หันหรือมันบ่มันแนวได้ ผิดวาจาผิดกายวาจาใจคุณ ผิดเด้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ของเล่นนะ จะไปรอเรื่องครูบาอาจารย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันติดมนุษย์มันมาเรื่อง
ครับ
เมื่อจะเป็นพระขององค์พระเจ้าก็เอามนุษย์มาหือพระ คำว่าพระขององค์พระเจ้า ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นกับบรรลุทางธรรมมันบ่ล่ะ มาเปิดกลางข้างลืมแบบนอนไป
บ่ครับ
ข้างแบบนอนเอาหมอนมา บ่ไหวแล้วไปอยู่ในรถมันหอดลืม
ในรถคันใดปู่
ง่ายเอาอีกแล้ว รถคันใดละเอง เจี๊ยบ
รถปู่ติครับ
รถบอกเบิ้งอย่างเด้อของอยู่มันห่างเนาะ
รถบักเบนซ์ ครับปู่
แต่เมื่อกี้ว่าบอกเบิ้งก็เด็ดเช็คเกือบจับใจเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าเมื่อโอกาสว่าเรื่องว่าเรื่องนอนหนัก มันเยอะขึ้นเนาะ
ครับ <laughs> ให้มีโอกาสนำแหน่ปู่
เยอะขึ้นคือพ่อบอกเขาเว้ย ว่าชมรถจากเมืองคือบอกไปเลย
<laughs> ครับ
เนาะ
ครับ
เฮียนเฮียนลงไปนะ บูดบูดจังแท้ ผู้เงาก็เงาโคโรดเคเรียกลงไปว่ามันคือผู้จบผู้งามคือบักเบื้องไปย่างเยอะมือ โอ้คืออย่างนี้ว่าทำ มันมาจะขายเหอะทุ่มมุนว่าทำเขาอิจฉานะเรื่อง
ครับ
อย่างเบื่อทุ่ม กูว่าได้สนไผ่กูได้เงินคนได้เงินกูได้ละคือคนนี้
<chuckles> เออ
บักเบื้องกูนี่บัดว่าเหี่ยน ว่าได้เงินคนเลย
ครับ
เหี่ยนช่างปืนบ่มันจะตัวเองสูงขึ้นอย่างเรื่อง
ครับ
จัดลง
คนนี้ว่ามันใจก็ครอบคักเนี่ย โอ้ยคักอยู่ด้วยนั่งขายเนี่ย
ไปขี่รถเบนซ์
แต่คือรถเบิ่งกูเบิร์เคอร์เกอร์ก็คนดังมากๆบ่ เปิดปุ่นว่าเบิ่งคนปากกระซิบเบิ่งจังหน่อย พ่อจะอยากหัวมันเรื่อง
ครับ
เอากูเบิดเข้าไป เลิกเด้อ อย่าไปเรื่องนี้ตัว นั่งขายเงินเรื่องนี้ตัวลืมพ่อคือว่าไม่ทางไหนฟัง พอรักษาลูกก็เด้อว่าท่านว่า พ่อถึงมาหอดหนาวัดยืมพ่อคือว่าเรื่องให้ฟังเรื่อง
ครับปู่
จะไปร้านเรื่องการโกนปนอีนั่งขายเหี่ยกับอีนั่งหนังหน่อย